สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์วัยรุ่นสร้างฝันครับผม เอาวันนี้ผมพา FC มาชม รถเกี่ยว บ้านๆจริงๆนะครับ เห็นได้ข่าวว่า บิวเอง modify ขึ้นมาเองครับผม เดี๋ยวมาดูกันครับ เอาสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้ทำอะไรนี่
ที่ว่า จะทำไอ้นี่ครับตัวแยกตะไคร้
โอ้นี่ น้องบิวขึ้นเองเลยบ่
ครับ
คันนี้เลยนะ
ครับผม
ส.เจริญ พัฒนา อันนี้ชื่อใครนี่
ชื่อผมเนี่ยนะครับ
ชื่อน้องนี่นะ
ครับ
น้องชื่ออะไร
ชื่อสายัน
สายัน
ครับ
สายันครับ สายัน โอ้ นี่ พาคุณพ่อ ทำรถขึ้นมาใหม่ครับผมนี่ เอ๊ะ โทษทีนะ เดิมทีมเป็นของอะไรอะคันเนี้ย
มันถ้าซื้อมาแรกๆมันเป็นไทยเจริญแต่เรามาแปลงเรื่อยๆครับ
มาแปลงเลย
ครับมาแปลงเรื่อยๆแล้วก็
รื้อเลย
ทำเรื่อยๆก็ว่าปีนี้อยากทำใหม่ก็เลยทำใหม่
อ๋อ อ๋อ เป็น ของไทยเจริญมาแต่ก่อนเนาะ
ครับ
ทีนี้ก็ช่วงล่างเดิมเนี่ย ตัวนี้200เหรอ
ครับเพิ่งจะทำ
ช่วงล่างน่าจะตัวเดิม200เนาะ
ครับ ทำได้2-3 ปีแล้ว
นี่นะ
ครับช่วงล่าง
อ๋อทำช่วงล่างใหม่
ครับ
ทำช่วงล่างใหม่อีก นี่ เอ้าแล้วตู้ล่ะ
ตู้ก็เพิ่งได้ทำก่อนนั้นครับปี
ขึ้นมาเอง นี่ชุดตู้นี่ทำเองไหมนี่
ครับทำเองครับ
อ๋อ ซื้อเลสมาเชื่อม
ครับ
อะไรเองหมดเลย
ครับผม
แต่ชุดโครงสร้างล่ะ ก็
โครงสร้างก็จะมีอันเหล็กเก่าบ้างแล้วก็
โอ้
เหล็กใหม่
พูดไปแล้วก็มันก็ขึ้นมาทั้งทำมาใหม่ทั้งคันเลย
ครับ
เอาเดี๋ยวพาไปดูใกล้หน่อย โอ้โห ไม่เชื่อเลยนะครับผมว่า เด็กบ้านเรานี่จะมีฝีมือขนาดนี้นะครับผม น้องสายันนะครับ อายุเท่าไหร่
อายุ22ครับ
22
จะเข้า23
อันนี้มีประสบการณ์ไหมเรื่องกับการเชื่อมกันอะไร
เชื่อมก็เชื่อมเหล็กก็ไม่ค่อยสวยแต่เชื่อมเหล็กเชื่อมได้
อ๋อทำกับพ่อ
ครับแต่ก่อน
พ่อก็เป็นช่างเชื่อมเหรอ
แต่ก่อนผมเคยไปอยู่อู่รถเกี่ยว
อ๋อ น้องเคยอยู่อู่รถเกี่ยวมาก่อน
ครับ
อยู่อู่ที่ไหน
ที่ศรีสะเกษที่เมืองทีครับ
เมืองทีอู่อะไรเนาะ
ครับ เป็นอู่ที่บ้านนี่แหละพี่เขาไปได้เมียอยู่นู่นนะพี่อยู่นู่น
อ๋อ คือเคยประสบการณ์ก็เคยเป็นเด็ก
ครับ
ทำอู่รถเกี่ยวมา
ครับผม
ทีนี้ก็เล่นมา จัดขึ้นเองเลยครับผมสงสัยต่อไปในอนาคตข้างหน้าเลยอาจจะเปิดอู่ทำรถเกี่ยวขายเลยนะ
ครับ
เอา เดี๋ยวมาดูครับตัวนี้มันเป็นสเปครถอู่เนาะ
ครับรถ
สเปครถอู่ครับผมดูครับการเชื่อม นี่
ตู้ธรรมดา
ธรรมดาอันนี้เป็นเหล็กกับเลสเนี่ยนาย
<laughs> เลสครับ
เป็นเลส
ครับ
อ๋อเป็นเลส เป็นตู้แทงข้างแล้วตัวนี้เป็นรุ่นใหม่แล้วแทงข้างครับ ไอ้พวกนี้ก็ใหม่แล้วเนาะ
ครับไม่
อันนี้ตัดแล้วก็เชื่อมเอาเลยอันนี้ต้องเก็บอีกไหมนี่
ไม่ครับไม่ได้ <laughs> ไม่ได้
หรือว่ามันได้แล้ว มันน่าจะได้เนาะ
เชื่อมข้างในนะครับ
อ๋อไปเชื่อมข้างในด้วยนะครับนี่
เชื่อมต้อง ข้างในทางนู้น
ข้างในนู่นเลยข้างใน
ครับผม
แล้วระบบตัวพัดลมเนี่ยตัวเก่าไหม
ครับตัวเก่าอันนี้
ของเก่าเนาะแต่อันนี้ขึ้นมาใหม่เป็นรูปตู้ เอาเดี๋ยวมาดูข้างหลังหน่อย ส.เจริญ 2021 โอ้โห เก่งจริงๆเลยเนาะ แล้วอย่างพวกเนี่ยทำเองไหม
ครับทำเองหมดเลย
โอ้คือนี่ชุดนี้เหมือนทำเอง
ครับทำเองหมดเลยครับ
ชุดตู้เนี่ย โอ้
พวกไอ้นี่ก็ม้วนเอง <laughs> ครับเชื่อมโครงเหล็กมาแล้วก็คราวนี้ก็เอาเลสมาดัดใส่ครับ
เหรอ อ๋อ
แล้วก็ไล่เชื่อมไล่เชื่อมทีนี้
ไม่น่าเชื่อนะ
ครับตู้ธรรมดามันเชื่อมได้แค่นี้
แต่ว่าเรามีประสบการณ์เคยอยู่ในอู่มาเนาะก็
ครับ ใช่ครับ
ครูพักรักจำครับผมก็เอามาออกแบบเอง โอ้โหสุดยอดเลยครับตั้งชื่อด้วยส.เจริญพัฒนา โอ้ นี่ครับฝีมือคนไทย อายุ22นะ
22ครับ
22ครับ22แต่ว่ามีความสามารถนะครับ อันนี้ โอ้โหทั้งหมดเลยนะทั้งหมดเลยนะเนี่ยทั้งตู้ทั้งอะไรทั้งวางพวกรูปทรงพวกอะไรก็วางแบบเองเนาะ
ครับ
ฮะ จากเอวขึ้นไปเลยเนาะพ่อเนาะ
มันจะมีเหล็กที่เปลี่ยนประมาณสัก2-3 ปีที่แล้วพวกคานก็เพิ่งเปลี่ยน
โอ้แค่ชุดคานแล้วเราก็ทำเองตัวนี้ตัดอะไรเองมันก็โอเคแล้วน้องเอ้ย
ครับ ครับผม
เก่งกันเลย
ถ้าเปลี่ยนใหม่หมดมันก็เยอะเองเราเปลี่ยนแต่เลสใหม่
โอ้โหน้องสายันนะครับ ตัวนี้เครื่องยนต์อะไรเนี่ย
เครื่องเจล84ครับ
เจ อะไร
ก็ว่าจีไฟ
G ไฟเดี๋ยวดูปั๊มหน่อย
แต่ปั๊มมันไม่ค่อยใหญ่ ผมให้เขาประกอบให้
อ๋อมัน J2 หรือเปล่าน้อง เพราะว่าปั๊มมันถ้า
ครับปั๊มมัน
J
J2 แต่ว่าเห็นว่าส่ง
อ๋อแต่เครื่องใช่ไหม
ครับผมให้เขาสั่งประกอบเอา
อ๋อ เอา
ให้พี่เขาประกอบ
เครื่องนี้ยังแรงอยู่ไหม
เพิ่งเปลี่ยนปีที่แล้วครับ
เพิ่งเปลี่ยนเครื่องใหม่ด้วย
ครับให้เขาประกอบให้ปีที่แล้ว
New 2021โอ้โห แหมแต่ว่าพวกช่วงล่างอะไรไม่เป็นไรเนาะ
ช่วงล่างก็จะเชื่อมใหม่ครับ
200เนาะ
ครับผม
ช่วงล่าง200ครับ
มันจะมีที่ราวที่อะไรบ้าง ยังไม่ทันได้เก็บเลยเก็บข้างบนครับ
ช่วงล่างแล้วจะ
เฟืองผมก็เพิ่งทำใหม่แกะใหม่ทั้งสองข้างเลย
นี่นะ
ครับทดเฟืองใหม่หมดเลย
ไอ้ แกเองบ่
ครับแกะเองทุกอย่าง
<laughs>
<laughs>
โอ้เก่งเว้ยสายัน
ปกติตอนใส่มันหนักอื้อตือเลย ตอนนั้นผมก็เคยใส่12 200ตัวเดิน10ก็เคย เขาไปอยู่นะก็ให้ทำผมก็ทำนะ <laughs> ครับ
เนาะ แล้วรับซ่อมมาอยู่แถวนี้
รับอยู่ครับแต่ว่าน่าจะ รับปีหน้าเลยครับปี
ปีหน้าเราทำอู่ทำโกดังทำอะไร
ครับนั่นแหละ
ปีนี้ก็ว่า
ในปีหน้า เอาปีนี้ทำเอาผลงานก่อน <laughs> ครับผม
เอาผลงานก่อน แน่นอนคันนี้เดี๋ยวผมจะติดตามคันนี้แหละ <laughs> ส.เจริญ
ครับ
พัฒนา
ครับผม
โอ้โห ช่วงล่างก็ประมาณนี้ครับ200แต่ว่ายังไม่วางมอเตอร์นะเราเก็บเชื่อมอะไรนิดหน่อยที่ราวๆหน่อย
ครับผม เก็บเชือก
แต่อยากจะขอชื่นชมครับผมก็ เก่งเหมือนกันนะ ไทยเจริญเขาเรียกไทยเจริญอะไรนะ
แต่ก่อน
ไทยเจริญแปลงร่างวะ
ใส่เจริญ ครับมันแต่ก่อนมันเป็นรถกระสอบนะพี่
โอ้แต่ก่อนเป็นรองกระสอบคันนี้นะ
ครับรองกระสอบแล้วก็มาแปลงเป็นอุ้ม
อ๋ออ้าวปีที่แล้วได้เกี่ยวไหมนี่
เกี่ยวครับแต่ก่อนมันเป็นอุ้มหนึ่งอุ้มไม่ค่อยดีเลย พวกในโครงเก่าๆเลยครับ
อ๋อ อันนี้นี่ของเดิมเนาะ
ครับแต่ก่อนเป็นรถกระสอบแล้วคราวนี้ก็ไปต่อเป็นอุ้ม ครับเป็นอุ้มก็เลยมาตัดทำมา
โอ้โหทำเกลียวทำอะไรเองเลยใช่ไหมนี่
ครับ
เกลียวดันเนี่ย
ครับผมอันนี้เกลียวเก่าครับ
เอวเก่าแต่ว่าตัว
ครับ ครับเป็นเกลียวดันมาตั้งนานแล้วได้
อ๋อ
ตอนนั้นทำพร้อมช่วงล่างทำพร้อมกัน
แต่ว่าทำเองก็ทำได้นะ
ครับ
โอ้คุณพ่อน่าส่งเสริมนะซื้ออุปกรณ์มาเลย เผื่อแถวนี้อยากได้รถเกี่ยวราคาแบบ
นั่นก่อนครับไอ ของตัวเองโชว์ไปก่อนครับ
เอาเดี๋ยวรอโชว์ผลงานคันนี้ก่อนครับผมถ้าคล่องนี่รับรองเลยครับ สายันดังแน่ครับ นี่เอาฝาก น้องสายันด้วยครับผมสายันจำไว้ใน YouTube นี่แหละ เราอยู่ใกล้ๆกันก็ได้มาดูมาติดตามผลงานครับผมเดี๋ยวผมก็จะรีวิวให้ดูเรื่อยๆครับผมเพราะอยู่ใกล้ๆกันตรงนี้แหละส.เจริญพัฒนาครับผม ตู้กี่ตันเนี่ย
อุ้มเหรอครับ
อุ้ม
อุ้มยังไม่รู้เลย
น่าจะประมาณ2 ตันขึ้นนะมั้ง
ครับ
เนาะ
ครับผม
2 ตันขึ้น
เพิ่งจะประกอบอุ้มทำเกลียวทำอะไรเสร็จ
อ๋อ ปกติอยู่ที่อู่ที่เคยทำมาเนี่ย เราเป็นแผนกอะไร
แล้วก็ ทำทั่วไปเลยครับแล้วก็ทำช่วงล่าง
แทบจะทุกอย่างมั้ง
ครับทำปั๊มทำอะไรครับให้ทำก็ทำ ก็สอนให้ทำทำ
อ๋อ นี่ครับ เขาเรียกว่ามีวิชาติดตัวเนี่ยครับเป็นวิชาที่สามารถไปต่อยอดได้นะครับผม เจ้าของรถเกี่ยวทุกอู่นั่นแหละเดิมทีก็เป็นลูกน้องเขานั่นแหละเนาะ
ครับเป็นลูกน้อง
ที่ไปเปิดรถที่ไป ทำขึ้นมาเองนะครับอาศัยว่ามีประสบการณ์จาก การทำงานกับเจ้านายนะครับผมแล้วก็มีประสบการณ์อยากจะพัฒนาอยากจะขยับขยายกิจการก็เปิดอู่เป็นของตัวเองนะครับผม เช่นเดียวกันครับอู่นี้ ฝากกันไว้ด้วยครับส.เจริญพัฒนานะครับ คันนี้ เรียกว่าเป็นคันแรก นะคันแรกเนาะ
ครับ
คันแรกเลยนะ
ครับผม
<laughs> เป็นคันต้นแบบเลยนะครับเดี๋ยวคันต้นแบบนี้ จะ พร้อมเกี่ยว เดือนนี้พร้อมเกี่ยวไหม
พร้อม
ทันไหม
น่าจะปลายเดือน
เสาร์อาทิตย์เสร็จนะพ่อ
ครับเสร็จอยู่อันนี้ทางนี้ก็ไล่เก็บระบบแล้วเลยก็มาพ่นสีครับ
อ๋ออะไร หรอ
ครับเอาลงพ่นสีเฉยๆพวกนู้นนะ
ลงแท่นเครื่องแล้วก็เก็บสีอะไรนิดหน่อยเป็นรถใหม่เนาะ
ครับผม ไล่เก็บสีตอนนี้จะเก็บสีแล้ว
สุดยอดจริงเลยนะ
เก็บสี น่าพวกไอ้เกลียวมันก็ม้วนเองนะ
ไหนเกลียวเนี่ยนะ
ครับมันไม่มีที่ม้วนผมทำไอ้ที่ม้วนแบบสั้นๆมาก็ม้วนต่อประมาณ 50 เซน50
โอ้
เซน
ไอตัวเกลียวเกลียวอะไรเกลียวข้าวนะเกลียวส่งข้าวบ่
ครับข้อมันก็ม้วน
นี่ครับ ช่วงล่างโอ้ได้ตัวช่วงตัวเดินใหญ่นี่ก็แรงอยู่นะ
ครับ
นี่ครับ กี่ข้อนี่45บ่
4 47นะ
48
47 48
48มั้ง 47อ๋อ47โซ่มันเพิ่งเปลี่ยนแล้วเนี่ย
ครับเพิ่งเปลี่ยน
โซ่โรลเลอร์ยังใหม่เลยนี่
ครับผมเพิ่งจะเปลี่ยน
โอ้ปีนี้ไม่ต้องเปลี่ยนแล้วเกี่ยวก่อน
ครับ
ปั๊มของอะไรนี่
ไดกิน22
ได้กิน22 อ๋อ
ครับมอเตอร์โค90
มอเตอร์ของโกเบอะ
โค90นี่ตัวนี้
อ๋อ <laughs> นี่ครับ แล้วก็นี่วางแท่นปั๊มตัวเดิน แล้วก็ชนสายพานเนี่ยก็ แทบจะอีกประมาณ 2-3 อาทิตย์ก็น่าจะได้ออกงานเนาะ
ครับ
น้องสายัน ก็ เป็นประสบการณ์นะครับนะ ไม่มีอะไร เกินความสามารถของมนุษย์เราหรอกครับ อยู่ที่ คนเราจะมีความ มุมานะมีความพยายามนะครับ โอ้โห ชื่นชมน้องมากชื่นชมนะครับ ได้ยินข่าวก็เลย <laughs> เข้ามาดู นี่ครับ
ทำอยู่แค่2 คนกับพ่อเลยแหละ
ทำสองคนกับพ่อ
ครับส่วนมากครับผม้ก็ทำคนเดียวบ้างแต่พ่อแกไปเกี่ยวหญ้าเกี่ยวอะไรให้วัวงานแกเยอะ
โอ เจ๋วเลยเจ๋วเลย ก็สรุปแล้วก็ชุดตู้ก็น่าจะ เรียบร้อยเนาะ
ครับเสร็จแล้วครับ
ชุดนี้นะครับ ชุดตู้ครับเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะไล่เก็บสีขัดสี
นี่ถ้าเกิดว่ามีคนอยากสั่งทำตู้นี่ถ้ามีอุปกรณ์พร้อมทำได้เลยไหม
ครับทำแต่ว่าต้องทำปีหน้านะครับ
ถ้าปีหน้า
ได้ครับทำได้
โอ้โหนี่ครับตู้นี่สุดยอด แล้วมีสูตรไหมมีสูตรของตัวเองไหม
ก็มี
ลูกนวดลูกอะไร
ครับ
เดินตู้เบาตู้อะไร
กับตู้เบา
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวค่อยมาดูกันตอนเกี่ยวเนาะ
ครับ
เดี๋ยวมาดูตอนเกี่ยว อันนี้เป็นเลนหมดแล้วเนาะ
ครับเลทหมดแล้ว
เดิมแต่ก่อนไม่ใช่ละมั้งนะ นี่คือของใหม่เลยครับของใหม่เลย ของใหม่เลย เอา แบบนี้ก็ทำใช้ในบ้านนะครับ ประหยัดต้นทุนไปอีกเยอะ ตู้หนึ่งถ้าไปสั่งตามอู่เขานี่ไม่ต่ำกว่า 8-9 แสนนะ
ครับผม
แต่ช่วงนี้ก็ราคาแพงกันนะเหล็กอะไรก็แพงเนาะ
ครับผมเพลง
เดี๋ยวมาดู บั้นท้ายหางหน่อยนี่ โอ้ไป อันนี้ ใส่ไฟเรียบร้อยแล้ว
ครับแต่ไม่ทันได้เช็ดอะไรเลย
โอ้ กรองอากาศ ทำเองไหมนี่
ครับทำเองครับ
กรองอากาศตัวใส่หม้อกรองก็เลดเหมือนกันนะเลด โอ้สายันสอเจริญ
แต่ก่อนผมว่าจะเอาอากอนเชื่อมมันก็เชื่อมไม่ค่อยเป็น
โอ้ แต่ว่า
เชื่อมได้นิดหน่อยแต่เชื่อมไม่ค่อยได้
ใช้อะไรเชื่อมอ่ะ
เชื่อมลวดธรรมดานี่แหละครับลวดเลสนี่
เชื่อมอ๋อลวดเลด
ครับ
นี่ถ้า เราทำเป็นธุรกิจเนาะ
ครับ
เราหาทีมงานหาอะไรแล้วก็เราก็
ครับผม
มาทำเราก็เป็นหัวหน้าแล้วคุมงานแล้วถ้า พอคุมเนี่ยเอาคนที่เชื่อมไอ้ตัว เชื่อมเลเชื่อมอาก้อนเป็นเนาะ
ครับผม
ผมว่า เจ๋วเลยนะครับ บ้านเรานี่ ยังไม่ค่อยมีนะครับยังไม่ค่อยมีแต่ก็ได้จากประสบการณ์นี่แหละนะครับ เอาตอนนี้ก็โอเคแล้วแหละตู้นะครับตู้โอเคแล้วพร้อมใช้แล้วเนาะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวไปดูปากหน่อย <coughs> ปากเดืออะไรน้อง
ปากเลยพี่
ปากตัวนี้นี่ขึ้น โอ้ขึ้นโครงใหม่แล้วมั้งนี่
ครับโครง
นี่
เอาแต่ชุดข้าง เหล็กมันยังใช้ได้
ชุดและชุดข้างใช้ได้แต่ว่าไอ้ตัวนี้ระบบนี้ขึ้นมาเองเลยครับ อันนี้ทำเอง
ครับทำเอง
โอ้ ไทยเจริญแปลงร่างแล้วนะครับ เป็น สอเจริญนะครับสอเจริญ โอ้อยากเห็น ไวๆอยากเห็นตอนเกี่ยว อยากเห็นตอนเกี่ยวครับผม ก็ เดี๋ยวติดตามชมนะครับผมตัวนี้นะครับ ใส่ตอนนี้ก็เหลือ แล้วแผ่นนี้ตัดยัง
อย่างพี่จะว่าจะพ่นสีก่อน
อ๋อพ่นสีเหล็กก่อนเนาะ
ครับผม พ่นสีก่อน
พ่นสีก่อนแล้วก็ค่อยวางแผ่นเสร็จก็ไม่น่าจะนานเนาะ
ครับวางแผ่นแล้วก็กลับด้านถอดออกมา ถอดออกมาแล้วก็ใส่เหล็กมันจะมีเหล็กรองข้างล่างอีก กันหักกัน ใส่ให้มันแข็งแรง
ปีที่แล้วได้กี่ไร่นี่
ได้700กว่าได้
700กว่าไร่เลย
ครับมันขยันจมบ่อยครับเครื่องผมเลยต้องเปลี่ยนเครื่องใหม่
โอ้
จมวันเว้นวันเลย
โห เกี่ยวที่ไหนได้700ไร่
เกี่ยวที่บ้านด้วยแล้วเกี่ยวที่หนองคอนด้วยครับกันทรม
แถวนี้ เลอ
ครับ
อ๋อโอ้โหอยู่บ้าน <laughs> ใกล้ๆกันนี่เอง
<laughs> ผมไปเกี่ยวที่กันทรม
โอ้แล้วนี่เคยรู้จักผมไหมนี่
เคยผมดู YouTube พี่ประจำ
โอ้นี่ครับสายันเราติดตาม YouTube ด้วยนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ได้มา เยี่ยมชมรถเกี่ยวน้องครับผมก็อีก 2-3 อาทิตย์ก็คงจะเสร็จ
ครับ
เดี๋ยวเรามาติดตามคันนี้ครับผมก็ ยังไงก็คืบหน้ายังไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูครับผม นี่ อยู่ในช่วงเวลาที่กำลังทำแข่งกับสับปะเรอนะ <laughs> สับปะเรอก็กำลังขึ้นโครงรถเกี่ยว สอสายัน ใครตั้งชื่อให้เนี่ย
มัน เห็นว่าแม่บอกว่าหลวงตาตั้งให้
นี่
ครับ
อ๋อ
ว่าตอนเด็กๆร้องเก่งนะก็เลยตั้ง
นี่นะโสพัฒนาโสพัฒนาครับผม เอายังไงขอบคุณ น้องสายันด้วยครับผมก็ ขอชื่นชมครับกับความสามารถ ในการรังสรรค์ผลงานรถเกี่ยวข้าวคันนี้ขึ้นมาครับผมก็ จะสุดจัดประหลัดบอก ขนาดไหนก็เดี๋ยวติดตามชมในวันเกี่ยวจริงนะครับ ก็ติดตามผลงานก็ได้ครับที่ช่อง YouTube เสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับผม ตอนนี้เดี๋ยวให้ น้องได้ทำงานนะครับทำงานก่อน สำหรับคลิปนี้ก็คงจะฝากกันไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณน้องด้วยนะขอบคุณครับขอบคุณครับยังไงก็ ติดตามกันเนาะ
ครับผม
เอามีเช็คมีอะไรรถเกี่ยวเรียกใช้ได้เนาะ
ครับผม
เรียกใช้ได้นะครับอยู่ที่บ้านนารานี่แหละเนาะ
ครับผม
นี่ครับแล้วได้ทำงานไหมหรือว่ามาอยู่ประจำการที่นี่เลย
ครับมาอยู่นี่เลยครับ
มาอยู่นี่เลยเนาะ
ครับผม
โอ้โห เอาคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณ FC พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่องเพจช่อง YouTube กันด้วยครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ